นี้อยู่ที่ช็อปทูเดย์ธรรมะทูเดย์ธรรมะเต็มไปหมดเลยอันนี้ซื้อเต็มไปหมดเลยอันนี้ซื้อฝาก Fanpage นะเดี๋ยวคนจะเอาไปฝากให้เล่นเกมแจกในเพจด้วยเย็นมากเลย สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจเป็ก pekky the Angel ค่ะตอนนี้จะต้องขอกล่าวคำว่าคมบังวะหรือสวัสดีตอนเย็นตอนค่ำของคนญี่ปุ่นนะคะแหมเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงตอนค่ำแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะเจ๊เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับว่าเวลาเราจะไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงเริ่มตั้งแต่จัดกระเป๋าขนอะไรไปบนเครื่องบินแล้วก็ไปเที่ยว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 ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ห้องของโรงแรมแล้วเที่ยวมาทั้งวันเหนื่อยมากขอบอกอะตอนนี้ชุดที่ใส่อยู่อารมณ์เข้าสาระกันนิดนึงนะคะให้ดูว่าแบบคลิปเราเนี่ยดูแล้วก็มีความรู้บ้างอะไรบ้างนะคะชุดนี้เนี่ยเรียกว่าชุดยูกะตะเป็นชุดที่ทำจากผ้าฝ้ายนะคะของญี่ปุ่นเนี่ยวิธีการใส่ยูกะตะเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะต้องใส่ซ้ายทับขวาแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ใส่ขวาทับซ้ายขอให้รู้ไว้ว่าท่านพลาดแล้วเพราะมันจะเป็นวิธีที่ใส่ให้กับศพเวลาศพจะไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจำไว้ค่ะซ้ายทับขวาและสิ่งที่พลาดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเจ๊ก็พลาดอยู่นะคะคิดว่าน่าจะเป็นว่าสีของชุดเพราะจริงๆแล้วในห้องเนี่ยมีสีชมพูกับสีเขียวให้เลือกแต่ด้วยความที่ลูกสาวดิฉันเนี่ยอยากใส่สีชมพูก็เลยยกให้ลูกสาวไปพอลงไปข้างล่างค้นพบว่า ทุกคนที่เป็นผู้หญิงเขาใส่สีชมพูแล้วผู้ชายใส่สีเขียวก็เลยคิดเอาเองตอนนี้ก็ยังไม่กล้าถามไกด์ที่มาด้วยว่าจริงๆแล้วหนูควรจะใส่สีชมพูใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเรื่องเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพวกนี้ก็เก็บไปดูเก็บไปใช้เผื่อใครมาญี่ปุ่นเนาะก็จะได้จำได้ว่าซ้ายทับขวานะจ๊ะสำหรับชุดยูกะตะเมาส์มอยหอยกาบมาตั้งนานและยังไม่ได้เข้าเรื่องสักทีก็คือว่าวันนี้ไปเที่ยวมาทั้งวันเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่0 องศานะคะคุณถึง-3อะไรประมาณนั้นซึ่งเจเนี่ยเป็นคนผิวแห้งมากอยากจะเปิดให้ดูจริงๆว่าตอนเนี้ยมันเป็นสีขาวเนี่ยแอบใส่รองจอนไว้ข้างในด้วยเพราะว่าขี้หนาวมากขาเขอเนี่ยจริงๆแล้วคือแบบแห้งขนาดที่ว่าแบบเกาอะเกาแล้วเป็นแผลเป็นแบบเคยไหมแห้งแตกแล้วรู้สึกว่าคันแล้วก็เกาเป็นคนผิวแห้งระดับ10ค่ะก็เลยจะมาเมาส์มอยเรื่องรูทีนการดูแลตัวเองแต่จะไม่ใช่รูทีนปกติเพราะว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ได้ทำขนาดนี้แต่อยู่ที่นี่เนี่ยต้องทำขนาดนี้เลยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องเพิ่มพิเศษมาเนื่องจากมันหนาวและมันแตกและมันแห้งและมันคันมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีกว่าเรามาเริ่มจากหน้าก่อนจะเริ่มจากหัวไปยันขาเลยละกันครั้งนี้การเดินทางครั้งนี้ดิฉันได้พกทุกอย่างเป็นไซส์จริงโหลดมาหมดเลยปกติแล้วเนี่ยเวลาเดินทางไปเล็กๆน้อยๆไปบินเนี่ยจะมีเซ็ตคิตตี้น่ารักกิ๊บเก๋แล้วก็ใส่มาเป็นหลุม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 แยกมาแต่จะบอกว่าคราวนี้มานานแล้วอากาศขนาดเนี้ย คิดว่าเป็นหลุมๆคงจะไม่พอก็เลยโหลดทุกอย่างเป็นไซส์จริงมาเลยจ้ามาอาบเลยทีเดียวอะเรามาเริ่มที่งานหน้ากันก่อนนะคะงานหน้าตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคมากก็เลยพกมาด้วยนั่นก็คือตัวของ Avion นะคะจะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะตัวนี้เป็น Sensitive Solution นะคะเป็นชุดพักหน้าเขาเรียกว่าชุดพักหน้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากเจ๊เองเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์ด้วยใช่ไหมจะต้องลองผลิตภัณฑ์นู่นนี่นี่นั่นหลายอย่างแล้วเวลาที่เราลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนอากาศหายใจอะหน้าเราก็ปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นผิวเราก็จะเกิดอาการแบบต่อต้านอยู่ดีๆก็แพ้ง่ายขึ้นมาจากที่ไม่เคยแพ้ก็แพ้แพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นและยังบวกกับความที่ดิฉันเป็นแอร์อีกนะคะเดี๋ยวก็ไปนอนที่นี่อากาศอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปนอนที่นั่นทำให้ผิวเนี่ยปรับตัวไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่มันต่อต้านแล้วมันบอกเราอย่างชัดเจนก็คือมันจะเริ่มเป็นสิวค่ะง่ายขึ้นแล้วก็เป็นผดเป็นนู่นเป็นนี่ซึ่งเวลาเราเริ่มรู้ตัวเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆคนถามว่าเจ๊หนูว่าเคยใช้ไอ้นั่นนะแล้วทำไมมันเปลี่ยนสูตรเหรอหนูใช้แล้วสิวขึ้นนะเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมเลยมันเปลี่ยนหรือเปล่าบางทีคุณต้องรู้ตัวนะคะว่าไม่ใช่ว่าของเขาเปลี่ยนสูตรแต่หน้าคุณน่ะอาจจะเริ่มอ่อนแอแล้วแสดงอาการออกมาแล้วอยากจะบอกคุณด้วยเสียงกรีดร้องอันดังลั่นว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันแพ้ช่วยทำให้ฉันแข็งแรงทีเถอะอย่างเงี้ยแต่เราก็ไปโทษผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์เขาเปลี่ยนหรือเปล่าจริงๆแล้วเราต้องสังเกตตัวเองนะเพราะไม่มีใครบอกได้นะอันเนี้ยแล้วชุดเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นชุดที่ช่วยพักหน้าเวลาที่พักหน้าช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นก็เลยเอามาลองใช้หลังจากที่ลองใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยชอบค่ะรู้ได้ยังไงว่ามันดีขึ้นก็คือว่าสิวเนี่ยน้อยลงผดก็น้อยลงก็เลยตอนนี้ไม่กล้าเปลี่ยนใช้อันนี้อยู่เพราะว่าผิวแห้งเนี่ยก็ดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นก็เลยแบบจะเปลี่ยนเคยไหมเคยรู้สึกว่าพอจะเปลี่ยนแล้วรู้สึกแบบหวั่นใจเบาๆป่ะมีอะไรบ้างเรามาดูกันตัวหนึ่งนะคะเป็น Sensitive Solution Foam ค่ะตัวนี้เนี่ยใช้เหมือนโฟมล้างหน้าปกติเลยนะคะก็คือว่าหลังจากเช็ดเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าเนื้อจะเป็นใสๆนะจ๊ะก็เอามาล้างฟองก็เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะตัวต่อมาเป็นน้ำตบของเขานะคะเรียกว่า Aura Booster นะคะตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบใสๆบีบออกมาใส่มือแล้วก็มาตบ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 ที่มือจะไม่ต้องตบขนาดนี้ไหมไม่จำเป็นนะคะตบเท่าที่คุณพอใจนะคะและสำหรับตัวต่อมาอยากให้ดูเนื้อแต่ก็แอบงกนะ มันก็ไม่อยากจะปาดดูแต่ว่าตัวนี้นะคะช่วยให้ความชุ่มชื้นมากใช้ตอนเช้ากับตอนก่อนนอนนะคะเนื้อจะเป็นลักษณะครีมแบบนี้ขอปัดกลับเข้าไปนะเพราะว่ากลัวจะหมดนะเพราะว่างกนะจ๊ะเซตนี้นะคะโอเคตัวนี้ก็เป็นชุดที่ใช้อยู่กับหน้าเป็นประจำทุกวันนี้นะคะสำหรับผิวตัวนะคะปกติแล้วดิฉันใช้เจอเกนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบตัวที่เป็น Ultra Healing นะคะหรือตัวนี้เนี่ย Hydrating Coconut เนี่ยบอกแล้วว่าเอาไซส์ใหญ่มาเลยเพราะว่ามากันหลายคนด้วยก็ทามันทั้งตัวเลยตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยเหมือนมีน้ำมันมะพร้าวผสมมาให้ชุ่มชื้นขึ้นแต่ แต่บางครั้งค่ะ มันไม่เพียงพอสำหรับดิฉัน ดิฉันเลยมีเทคนิคพิเศษส่วนตัวบางทีคันอะผิวแห้งคันจนแบบเกาจนไม่ไหวแล้ว ดิฉันก็เลยใช้ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ใช้ argan oil argan oil เนี่ยจะช่วยได้แต่ argan oil อะราคาค่อนข้างสูงนะคะ 1 ขวดประมาณแบบ 10 ml 1,000 กว่าบาทค่ะ ดิฉันก็เลยไม่ค่อยจะกล้าเอามาทาตัว แต่ค้นพบตัวนี้ค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพใกล้เคียงกันมาก ราคาอยู่ในหลักร้อยค่ะ นั่นก็คือ มาดามเฮง ซึ่งมาดามเฮงตัวนี้เนี่ยเป็น Drop Aging Lotion นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมาดามเฮงตัวเนี้ยใช้สำหรับทาหน้าก็ได้นะคะ เพื่อผิวหน้าที่ชุ่มชื้น แต่ลองดูสิคะ ถ้าคุณผิวแห้งมาก คุณก็แค่ drop มันลงไปนี่จะให้ดูแบบนี้เป็น drop แล้วก็หยดแล้วก็ทา สักพักหายเลย ไม่มีอาการคัน ผิวหายแห้งโดยสิ้นเชิง แล้วราคาเป็นมิตร ดิฉันก็เลยเอามาใช้ทาตัวด้วยค่ะ ยังไม่พอยังไม่พอในส่วนของการติดกระเป๋าที่จะติดกระเป๋าไปตลอดประหนึ่งเหมือนเป็นครีมวิเศษสามารถใช้ได้สารพัดประโยชน์ตัวนี้ Made in Australia ค่ะ นั่นก็คือ Paul Paul ตัวนี้นะคะ เคยพูดไปในคลิปที่คุยกับป้าพิมพ์แล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ointment ที่ทำจากมะละกอ มีส่วนผสมของมะละกอตัวนี้เนี่ยที่ออสเตรเลียเขาฮิตมากฮิตขนาดที่ว่า เขาไม่เรียกว่าฮิตสิเขาเรียกว่ามันจำเป็นมากในโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องมีตัวเนี้ย คือเด็กหกล้มก็ใช้ตัวนี้ เด็กแบบ ผิวแห้งแตกก็ใช้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย purpose มันอะคืออะไร แต่ anyway คือเขาใช้ทาได้ทุกสิ่งจริง ๆ ซึ่งปากดิฉันแห้ง ดิฉันก็ทา ผิวหน้าดิฉันแห้ง แล้วก็ไม่ได้พกอะไรไป ดิฉันก็แต้มเพิ่ม ตัวนี้นะคะ เนื้อมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดู เนื้อมันจะเป็นลักษณะออกสีเหลืองๆนะคะ ointment บ้านเราวันก่อนไปถามขาย 300 กว่าบาทแพงอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตัวนี้ดีจริงๆ ใช้แล้วแบบปากเปิกเนี่ยนุ่มและนิ่มเลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูติดกระเป๋าไว้ทาได้ทุกสิ่งจริง ๆ หมดแล้วสำหรับสกินแคร์ที่เอามาวันนี้ จะบอกว่าคลิปหน้าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าคนที่มีปัญหากับการตื่นเช้ามาแต่งหน้าเนี่ย จะต้อง happy มาก ๆ ที่ได้เทคนิคจากเจ๊เพราะเจ๊จะทำให้การแต่งหน้าง่ายขึ้น เพื่อเราจะได้ถ่ายรูปลง IG อัปเดต Facebook ได้สวยเหมือนเดิม แต่ใช้เวลาน้อยขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจ๊จะต้องไปอาบน้ำลงออนเซ็นแล้วก็ขึ้นมานอน โอเคค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ